ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่ง อ่า ฝักโชคเก้าชั้นนะคะ ตัวนี้เชื้อ อ่า ด่างสีชมพูค่ะ แต่ว่า <laughs> ความชมพูอาจจะซีดหน่อยนะคะ เพราะว่าหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนสีก็จะ drop ไปหน่อยนะคะ อ่า พันนะคะ พันใบใหญ่ใบหนานะคะ ใบใหญ่ใบหนาใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะคะ ใหญ่บึ้มบึ้มแบบนี้นะคะ อ่า ก้านใหญ่ๆเลย ใครอยากได้นะคะ ใครอยากได้พันใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อ่า คุ้มๆกับ อ่า ฝักนะคะ คุ้มๆกับฝักเลย คุ้มมากเลยนะคะ อ่ะ ความ drop ก็จะ drop เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ โชคเก้าชั้น เขาจะสวยในช่วงหน้าหนาวนะคะ ธันวามกรานะคะ อ่า ถ้าอากาศเย็นๆยาวไปถึงกุมภานะคะ ก็ได้ชมความงาม อ่า ยาวนานเลยนะคะ พฤศจิกาประมาณนี้ก็ยังได้อยู่นะคะ อ่า ใบใหญ่ๆหนาๆแบบนี้นะคะ อ่า มีฝักแบ่งนะคะ ฝักแบ่ง อันนี้ฝักใหญ่มากเลยนะคะ ความยาวนะคะ ความยาวมากกว่า อ่า หกสิบเซน มากกว่าหนึ่งไม้บรรทัดได้ค่ะ อันนี้เขาจะงอโค้งงอลงมาตรงนี้นะคะ คือฝักใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็เมล็ดก็เด้งมาแล้วนะคะ พร้อมเพาะให้นำเมล็ดที่เด้งนะคะ ไปบีบเอา ไปบีบเอา อ่า เมล็ดที่อยู่ด้านในนะคะ สีขาวๆนะคะ เอาตัวนั้นนะคะ เพาะวัสดุที่ใช้เพาะก็จะมีมะพร้าวสับและขุยมะพร้าวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ก็เพาะถ้าใครสนใจนะคะ โทรหานุชได้ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์ค่ะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ นุชจะส่งวิธีการเพาะให้นะคะ สำหรับมือใหม่ใครที่เพาะไม่เป็นนะคะ อ่ะ ฝักนี้ใหญ่มากเลย สุดคุ้มค่ะ คุ้มมากๆ หนึ่งฝักนี้นะคะ อันนี้นุชให้ที่ แปดร้อย ส่งฟรีนะคะ แปดร้อย ส่งฟรีค่ะ ใหญ่มากๆนะคะ สุดคุ้ม อ่า ก็หลาย บอกได้เลยว่า <laughs> เยอะมากๆค่ะ ได้หลายเมล็ด อันนี้เดี๋ยวจะใช้ถุงนะคะ ครอบไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเมล็ดเขาจะร่วงลงไปนะคะ อันนี้ก็จะใส่ถุงแล้วก็จะครอบไว้ให้ เก็บไว้ให้ค่ะ อ่ะ มีแบ่งนะคะ มีแบ่งอันไหนบ้าง อันนี้ อัน อันที่หนึ่งนะคะ เนี่ย ด่างลงก้านเลยค่ะ สวย อ่ะ ต่อมาตัวนี้จะเป็นเขาแกะค่ะ เขาแกะนะคะ อุ้ยสวยมากเลยเชื้อนี้ ตัวนี้ยังนุชเองนุชก็ยังไม่ได้ทำการเพาะเลยนะคะ อ่ะ ราคาเดียวกันค่ะ แปดร้อยนะคะ แปดร้อยส่งฟรี ความยาวเกือบไม้บรรทัดเลยนะคะ นี่เด้งมาแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวจะใช้ถุงห่อหุ้มไปให้ เพราะว่าเมล็ดเด้งมาแล้วนะคะ อ่า แปดร้อยส่งฟรี เขาแกะค่ะ เขาแกะอันนี้ฝักที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้ใบใบข้างล่างเขาจะโค้งงอค่ะ เหมือนเขาแกะนะคะ อันนี้ อันนี้ก็ยังโค้งมา ใบ ใบใหญ่ก็ยังโค้งมาอยู่ แต่ว่ามันเริ่มโตแล้วเนาะ เริ่มโตแล้ว อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นแบบก้านสั้นนะคะ ทรงคอมแพคก้านสั้นเลย เป็นเขาแกะ ตัวนี้เหมือน อ่า เป็นเชื้อของพวกทับทิมด้วย เนี่ยค่ะ เขาจะด่างแบบนี้นะคะ เขาจะด่าง แต่อันเนี้ยคือแบบออกไปทางโทนเป็นเหลืองๆนะคะ ออกไปทางโทนเหลือง แต่สู้ทับทิมจันทร์ไม่ได้ ทับทิมจันทร์จะเหลืองกว่า อ่ะอันนี้เขาแกะ แม่พันธุ์ใหญ่ๆเลย แม่พันธุ์ใหญ่ๆเลย ตอนนี้แบ่งแบ่งฝักนะคะ ฝักที่หนึ่งไปแล้วนะคะแปดร้อยนะคะ ใครสนใจแจ้งได้ อ่ะเดี๋ยวต่อมาหาหาฝักที่สองก่อน ฝักที่สองก็มีเช่นกันนะคะ นี่ฝักที่สอง ฝักที่สองความยาวไล่เลี่ยกันเลยนะคะ พอๆกันเลย อ่านี่ก็เด้งมาแล้วแปดร้อยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ฝักที่สามนะคะนี่ อันนี้ยังไม่เด้งมา ก็เปิดให้จองค่ะ มีสามฝักนะคะ อ่า สนใจ ฝักไหนก็แจ้งได้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาอ่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเชื้อของ อ่าพวกทับทิม อันนี้เข้าอากาศเย็นๆนะคะ เขาจะออกไปแบบเป็นดำแดงนะคะ ดำดำม่วงแดง ใบใบค่อนข้างที่จะเข้มนะคะ ใบเข้ม อ่า ก็ต้องเย็นอากาศเย็นนะคะ มันถึงจะเห็นสีที่สวยนะคะ อันนี้ก็ออกมาทางโทนส้มสนิมนะคะ ออกส้มสนิม ส้มสนิมเดี๋ยวพอเวลานั่น พอเวลาเขาได้ความเย็นเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ สีสวยมาก อ่า มองทะลุสีนะคะ มองทะลุด้านหลังใบนะคะ หรือว่าหน้าใบก็ช่าง พอถึงหน้าหนาวอ่ะ คือเขาจะสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็เจอความร้อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเชื้อรา อ่ะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนุชจะใช้ปูนแดงทาไว้เขาก็โอเคได้อยู่แต่อันนี้นุชไม่ได้ทาเลยนะคะ อ่ะ เนี่ยก็จะเห็นความ อ่า ความส้ม ความสนิมนะคะ สีส้ม สีสนิมยังมีติดออกอมแดงให้ได้ชมนะคะ แล้วก็ได้ทำการ อ่า ได้ทดลองนะคะ ได้ทดลองเพาะ เพาะกับต้นไว้เลยนะคะ นุชจะได้รู้ว่าเป็น เป็นสายพันธุ์ของต้นนั้นๆไปนะคะ ก็คือเขาก็เปิดด่างมาให้แบบนี้เลยนะคะ น้องเปิดด่างมาให้นะคะ น้องเปิดด่างมาให้ดีมากเลยค่ะ อ่ะ มีแบ่งหนึ่งฝักนะคะ อันนี้ก็ร่วงมาแล้ว ร่วงมาแล้วก็เก็บไว้นะคะ นี่เก็บไว้ในตะกร้านี้ไว้ให้เลย อ่ะ ใครสนใจนะคะ ฝักนี้ ฝักนี้ก็คืบกว่าๆนะคะ ได้เยอะด้วย อันนี้เม็ด เม็ดใหญ่มากเลย อ่า ปกติเมื่อก่อนจะขายเป็นเม็ดขาวนะคะ เม็ดขาว สิบ สิบเม็ดนะคะ สิบเม็ดขาวก็สามร้อยบวกเลยนะคะ สามร้อย สี่ร้อยบวกค่ะ อ่า หกร้อยบวกก็มีนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์ อ่ะ ตัวนี้ให้ยกเป็นฝักเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือฝักมีเยอะค่ะ ก็เลยยกฝักไปเลย อันนี้ก็ให้ที่แปดร้อยนะคะ แปดร้อยส่งฟรี ถามว่าคุ้มไหม นุชบอกเลยค่ะว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ คุ้มจริงค่ะ สุดคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะปกติแล้วเขาจะขายเป็นเม็ดขาวนะคะ เขาจะไม่ค่อยยกแบบ อ่า เป็น เป็นฝักแบบนี้นะคะ อ่า ใครสนใจนะคะ แจ้งได้ ตัวนี้เป็นเชื้อทับทิมดำแดงนะคะ นี่ดูสี แปดร้อยค่ะ อ่า ใครสนใจอันไหนนะคะ สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า ค่ะ หรือว่าจะโทรนะคะ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า ค่ะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ